สวัสดีจ้า แม่ออมสินจ้า มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายวันที่ สิบหก สิงหาคมปี สองห้าหกสี่ ราคาทองคำยังคงปรับตัวสูงขึ้นได้ต่อเนื่อง สี่ วันทำการหลังไปทำต่ำสุดที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ในสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งราคานะคะตอบรับกับการอ่อนค่าลงของดอลลาร์หลังตัวเลขความเชื่อมั่นผู้บริโภคของสหรัฐที่ทำต่ำสุดในรอบ สิบ ปีที่ระดับ เจ็ดสิบจุดสอง จุด จึงทำให้เกิดแรงซื้อกลับเข้ามาในตลาดทองคำจนทำให้ราคานะคะกลับมาทดสอบที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ ท่ามกลางตลาดนะคะคลายความกังวลเรื่องการปรับลด คิว อี ของเฟดภาพรวมนะคะตลาดยังคงให้ความสำคัญไปยังการประชุมที่เมืองแจ็คสันโฮนะคะช่วงปลายเดือนนี้ว่าจะมีการกล่าวถึงการปรับลด คิว อี หรือไม่อย่างไร ด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะคะยังคงเทขายทองคำออกต่อเนื่องอีก หนึ่งจุดเจ็ดห้า ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ หนึ่งพันยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดเก้า ตัน ด้านดัชนีดอลลาร์นะคะเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ เก้าสิบสองจุดสี่เจ็ด จุด ด้านเงินบาทนะคะยังคงอ่อนค่าอยู่ที่บริเวณ สามสิบสามจุดสี่ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ ทองคำดีดกลับนะคะเริ่มมาทดสอบเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นและมีแนวต้านถัดไปที่ระยะปานกลางนะคะที่เป็นระดับสำคัญบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ดอลลาร์ วันนี้คาดว่าจะมีแนวรับแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์ ด้านโกออนไลน์และโกโคเมกนะคะจะมีแนวรับอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด ดอลลาร์ และแนวต้านนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ดอลลาร์สำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ สิบหก สิงหาคมปี สองห้าหกสี่ ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ขายออก สองหมื่นแปดพันห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบเก้า บาท หกสิบ สตางค์ ขายออก สองหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ณ เวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะ ก็เป็นเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบนาที ตอนนี้มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำสามครั้ง ราคาครั้งที่สามปรับบวกขึ้นมา ห้าสิบ บาทนะคะ สรุปรวมนะตอนนี้ราคาเป็นบวกไปที่ ห้าสิบ บาท
แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่ออมสินนำเสนอในทุกๆวัน ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ